ย้อนคำทำนายหมอปลาย พรายกระซิบถึงนายกคนใหม่ของประเทศไทย อาจารย์ชัญญาราชินีไพ่จิตสัมผัสได้เปิดดวงการจัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้ง
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจากทางช่องของเราด้วยนะครับ
กลับมาถูกแชร์บนโลกโซเชียลอีกครั้งกับคำทำนายของหมอดูชื่อดังอย่างหมอปลาย พรายกระซิบ ที่เคยพูดไว้ถึงนายกคนที่ 30 ของประเทศไทย โดยหมอปลายได้พูดผ่านรายการแฉเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2564 มีการทำนายดวงของประเทศไทยเอาไว้ว่าคนที่จะได้เป็นนายกคนใหม่คนที่ 30 ของประเทศไทยนั้นจะเป็นคนที่ถูกใจทุกคนเป็นอย่างมาก ซึ่งช่วงหนึ่งคุณมดดำถามว่านายกคนต่อไปก็คือคนเดิมใช่หรือไม่ หมอปลายกล่าวว่าคนนั้นที่เราจะเลือกกันจะถูกใจทุกๆคนมากๆ เป็นคนใหม่เอี่ยมเลยสดๆซิงๆ เราจะได้เมื่อไร หมอปลายกล่าวว่าอยากให้รีบทำอะไรกันก่อนเดือนพฤษภาคม เราต้องหาเรื่องเปลี่ยนแฟน หลังจากนั้นก็จะมีคนดึงคนอื่นเข้ามาเพื่อช่วยสัก 1-2 เดือน ก็จะมีคนใหม่ขึ้นมา ทุกอย่างมันสามารถเปลี่ยนได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคน ซึ่งหลายคนก็นำคลิปดังกล่าวออกมารีโพสต์ใหม่อีกครั้ง และถูกพูดถึงอย่างมาก หลายคนก็มองว่าถ้าเป็นไปตามคำทำนายของหมอปลาย นายกคนใหม่ก็จะเป็นทิมพิธาตามที่ประชาชนได้ลงคะแนนเลือกตั้งไว้นั่นเอง อาจารย์ชัญญาราชินีไพ่จิตสัมผัสได้เปิดดวงการจัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้ง กล่าวสรุปคือจะมีหนึ่งหญิงหนึ่งชายที่มีความโดดเด่นเพราะมีไฟส่องพร้อมกับปูพรมแดงให้ยืน จากนั้นจะต้องมีการจัดสรรปันส่วนเช่นเดียวกับไพ่เค้กที่จะต้องมีการจัดแบ่งให้ลงตัว เช่นเดียวกับจิ๊กซอว์ที่รู้ตัวแต่รอการจับวาง สุดท้ายคนที่กำลังจะโบยบินแต่ถูกตัดปีก และหากจากการแบ่งกันไม่ได้เหมือนเค้กจะมีคนที่เคยถือถ้วยชัยชนะมาแล้ว รอขึ้นอันดับแทนและอาจถูกล็อกเหมือนไพ่กุญแจ นอกจากนี้อาจารย์ชัญญาเปิดไพ่วิเคราะห์เกี่ยวกับว่าที่นายกคนต่อไป โดยไพ่มีการเปิดออกมาเจอกับหญิงตั้งครรภ์ซึ่งฉากหลังเต็มไปด้วยสีแดง มีการฉลองชัยชนะเกี่ยวกับความสำเร็จ และมีผู้โดดเด่น3คน เสมือนแก้วแชมเปญ3แก้ว และจะมีผู้ชายที่หลบซ่อนเข้ามาเกี่ยวข้อง จากนั้นจะเกิดการหวนวนกลับมาเรื่องเก่า หรือการยูเทิร์นบางเรื่อง ท้ายที่สุดแล้วจะมีผู้ใหญ่ซึ่งเป็นผู้ชายเข้ามาแก้ไขปัญหา และจะแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ กล่าวโดยสรุปคือไฟผู้หญิงท้องเป็นไพ่ที่ไม่เป็นไปในทางที่ดีแต่จะมีบุคคลที่โดดเด่น3คนและเกี่ยวข้องกับชายที่หลบซ่อนอาจจะหวนคืนกลับมา หรือวนกลับไปเรื่องเก่าท้ายที่สุดจะมีผู้ชายหนึ่งคนที่โดดเด่นและแก้ไขปัญหาจนกระทั่งเป็นผู้รับชัยชนะนั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ พลเอกประยุทธ์จะกลับมาอีกครั้งเคยพยากรณ์ไว้ว่าดวงยังดีจะมีพรรคการเมืองถูกยุบเป็นข่าวใหญ่สสเป็นโมฆะ ดวงการเมืองดาวอาทิตย์จรอยู่ในราศีพฤษภร่วมกับดาวมฤตยูวันที่2มิถุนายนดาวพุธจะร่วมลงมาสมทบคนการเมืองจะคุยกันไม่ลงตัว พรรคที่ได้อันดับหนึ่งจะแตกพ่ายยับสับสนไปไม่ถูกเมื่อเจอมนต์ทางการเมืองของคนรุ่นเก่าสะกดดับฝันถ้าพรรคไม่ยุบหายก็กลายหันไปเป็นฝ่ายค้านอีกชั่วนาตาปีจงจำคำทำนายนี้ไว้รัฐบาลใหม่เสียงไม่มากและไม่น้อยแต่อยู่ได้ไปได้และทำให้เกิดความเชื่อมั่นนักลงทุนนักธุรกิจชื่นชมลงทุนต่อยาวๆหุ้นจะดีเศรษฐกิจจะคล่องตัวพรรคที่ได้เสียงคะแนนมาเล็กน้อยแต่พอรวมๆแล้วไม่น้อยจะร่วมใจกันสร้างชาติพัฒนาชาติตามวิถีประเพณีอันงดงามด้วยค่านิยมสังคมไทยที่สุดแล้วนายกรัฐมนตรีชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะเคยพยากรณ์ไว้ว่าดวงยังดีถ้าไม่ใช่จะเลิกดูดวงทั้งชีวิตคงจำกันได้จะมีพรรคการเมืองถูกยุบเป็นข่าวใหญ่สสกลายเป็นโมฆะก็อาจปรากฏให้เห็นประชาชนจะได้รับประโยชน์จากรัฐบาลใหม่ในหลายมิติทั้งด้านสังคมเศรษฐกิจรัฐสวัสดิการคนไทยจะกลับมาร่วมมือร่วมใจกันอีกครั้งด้วยความสามัคคีเมื่อปราบเดรัจฉีสังคมที่ลงถนนจนราบคาบราชรามัญพยากรณ์เมื่อผ่าดวงของนายกลุงตู่ซึ่งต้องว่ากันอย่างตรงไปตรงมาตามหลักวิชาโหราศาสตร์มอญซึ่งเป็นหลักวิชาที่มีมากว่า 4,000 ปีค่อนข้างมีรายละเอียดซับซ้อนมากมายในการวินิจฉัยดวงชะตาของบุคคลแต่ละบุคคลเพราะหลักเกณฑ์ที่ใช้แตกต่างกับโหราศาสตร์ไทยอย่างสิ้นเชิงนายกลุงตู่เกิดวันที่ 21 มีนาคม 2497 ด้านเวลาตกฟากขออนุญาตเก็บไว้เป็นความลับแต่บอกได้ชัดเจนว่านายกลุงตู่เป็นคนราศีมีนมีดาวประจำตัวเป็นดาวอาทิตย์ร่วมกับดาวศุกร์ดาวอาทิตย์เราย่อมทราบอยู่แล้วว่าหมายถึงยศศักดิ์หลักฐานหมายถึงทหารหาญตลอดทั้งยังเป็นมิตรกับราศีเมษดวงเมืองที่มีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำลัคนา ดาวศุกร์เป็นดาวที่บ่งบอกชัดเจนว่าเป็นนักวางแผนแยบยลลึกซึ้งคล้ายขงเบ้ง ถ้าจะว่าไปแล้ววิชาลายพรางอำพรางนั้นสำหรับนายกลุงตู่ไม่ธรรมดา ดาวเสาร์ที่จ่ออยู่ในราศีกุมมิเคยให้พระคุณใดๆกับดวงชะตาของนายกลุงตู่แต่ดาวพฤหัสให้คุณกลับดวงชะตาลุงตู่ร่วมกับดาวราหูอย่างชนิดที่เรียกได้ว่าพลิกฟ้าพลิกดิน หมายความว่าอะไรที่ว่าเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้หมด และเป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายตามกฎระเบียบและคุณธรรม นอกจากนี้ดาวมฤตยูที่อยู่ในราศีพฤษภจรพบกับดาวพฤหัสพื้นดวงเดิมยิ่งทำให้วิธีคิดวิธีการวางเกมและวิธีการรวบรวมสมัครพรรคพวกยิ่งแยบยลมากกว่าธรรมดาเป็นอีกร้อยเท่า ดวงดาวในด้านต่างประเทศประเทศในแถบเอเชียทั้งหมดให้ความเชื่อถือให้ความยกย่องในการบริหารจัดการของนายกลุงตู่ และไว้ใจเชื่อใจในหลายๆมิติเพราะที่ผ่านมาจากสถานการณ์โควิดเป็นผลงานประจักษ์ดวงหาวดาวเหินและคล้ายหนุมานอาสาที่หาวเป็นดาวเป็นเดือนเพื่อทำงานดับทุกข์ให้ส่วนรวมให้ลุล่วงจึงสรุปความว่านายกลุงตู่ยังมีดวงชะตาที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างมากนับจากนี้ไปอีก3 ปีเต็ม วาสนาของคนไม่สามารถจะแข่งกันได้ผมในฐานะนักพยากรณ์มิใช่นักการเมืองที่ฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทุกครั้งที่พยากรณ์ก็พูดแบบตรงไปตรงมาถ้าไม่ชัวร์ไม่พูดที่สำคัญไม่เคยรับเงินรับทองเป็นอามิสสินจ้างจากใครใดๆทั้งสิ้นแม้ส่วนตัวมิได้หลงไหลปลื้มอะไรกับนายกลุงตู่แต่ด้วยจรรยาบรรณเราก็ต้องว่าไปตามวิถีแห่งดวงดาวเพราะดวงดาวพูดความจริงเสมอจึงบอกได้ว่าจากดวงชะตาของนายกลุงตู่มีสิทธิ์ที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีมากถึง 95% ชัวร์ถ้าผิดไปจากนี้วิชาโหราศาสตร์มอญก็คงจะอับเฉาเน่าพร้อมลงอัคคีแต่ถ้าตรงแม่นและชัวร์ก็ไม่ใช่เพราะว่าผมเก่งแต่อย่างใดแต่เป็นเพราะครูโหรท่านเก่งและมีวิชาดีเพราะดวงดาวพูดความจริงเสมอราชรามัน